อุทัยทิพย์ channel ยินดีนำเสนอ ผลงานของไตรโศกณริมน่าน โคตรพรานสถานไพร ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ หากมีคลิปใหม่ๆมาท่านจะได้ไม่พลาดการขี้โม้จากอุทัยทิพย์นะครับ ตอนที่ 6 พลัดหลง บรรยากาศของป่าเขาลำเนาไพรนั้นสามารถปลอบประโลมให้ความเหนื่อยล้ากลุ้มอกกลุ้มใจต่างๆนานาที่ประดังประเดเข้ามามาลายหายไปได้ในเวลาไม่นาน ด้วยเหตุนี้การท่องป่าหรือที่เรียกกันว่าท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เพื่อเยี่ยมชมธรรมชาติจึงเป็นที่หลงไหลของใครหลายคน ชดนอนเอามือก่ายหน้าผากนึกย้อนกลับไปก่อนที่จะต้องมาประจำอยู่ในหน่วยงานอันมีชื่อแปลกประหลาดว่าหน่วยสำรวจเรื่องเหนือธรรมชาติ ตนเองก็เป็นเพียงเด็กหนุ่มที่หาความสุขใส่ตัวด้วยการท่องเที่ยวไปตามป่านั้นป่านี้โดยไม่ต้องแบกรับหน้าที่จนลืมดื่มด่ำความเป็นป่า มองหาเพียงความอัศจรรย์และน่ากลัวที่ป่าซ่อนเอาไว้เฉกเช่นปัจจุบันนี้ แม้จะไม่อยากยอมรับแต่มันก็เป็นความจริงอันแสนเจ็บปวด เวลานี้ป่าดงพงทึบสำหรับเขาแล้วไม่ได้มอบความสุขให้อย่างแต่ก่อนเลยแม้สักกะพีกลิ้น มันทำให้เขาโกหกตัวเองและคนอื่นมาโดยตลอด ว่าไม่เคยพบเจออาถรรพ์หรือสิ่งเร้นลับจะจะกับตาเลยสักครั้งในชีวิตทั้งที่แท้จริงแล้วเขาเคยเห็นเคยสัมผัสและสูญเสียบุคคลที่เขาเคารพไปต่อหน้าต่อตาก็เพราะมัน เวลานี้เขาอยากละทิ้งหน้าที่อยากหนีไปอยู่แห่งหนตำบลใดก็ได้ที่ไร้คนรู้จักแต่ทำไม่ได้เขาทิ้งงานนี้ไม่ได้หาใช่เพราะรักองค์กร หาใช่เพราะค่าตอบแทนแต่เป็นเพราะสัญญาใจที่ให้ไว้กับรุ่นพี่ในขณะที่ตนเองเป็นเพียงเด็กฝึกงาน สัญญาใจที่ซึ่งเป็นคำพูดสุดท้ายที่ได้สนทนากันก่อนที่รุ่นพี่ผู้นั้นจะถูกอาถรรพ์พรากชีวิตไป ชดปิดเปลือกตาลงช้าๆปล่อยให้เสียงสนทนาของคนในคณะและธรรมชาติรอบกายกลืนหายไปเพราะเหนื่อยล้า ที่สุดเขาก็เข้าสู่ห้วงนิทราทั้งที่เวลานั้นตะวันยังไม่หมดแสงด้วยซ้ำไป เสียงห่าฝนกระหน่ำลงมาไม่ขาดสายระงมก้องจนบางคราสนทนากันไม่รู้เรื่องกลุ่มคน 5-6 ชีวิตชุลมุนชุลเกกางผ้าใบแบลงเก็ตคุมของใช้หรืออุปกรณ์ที่ไม่สามารถปล่อยให้อาบน้ำจากฟ้าเพราะจะทำให้เสียหาย ชด ไอ้ชด ไอ้ชดโว้ยมาช่วยทางนี้หน่อยครับพี่ ชดตอบรับฉับไววิ่งตรงไปยังกลุ่มชายฉกรรจ์ 2-3 คนที่กำลังเคลื่อนย้ายลังไม้เข้าใต้เงื้อมหินตอนหนึ่ง อีกไม่กี่ก้าวจะถึงอยู่แล้วเท้าดันไปเกี่ยวเอาเครือตดหมาเป็นเหตุให้สะดุดล้มหน้าทิ่มอ้าวเวรกรรมแท้ทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้วะ <laughs> นั่นไม่ใช่การด่าแต่อย่างใด ชดเด็กฝึกงานคนใหม่แทบจะเป็นตัวตลกที่เรียกเสียงหัวเราะคลายเครียดให้แก่คณะเดินทางทุกเมื่อเชื่อวัน เพราะเขาซุ่มซ่ามจนเกินบรรยาย เกือบเกือบชั่วโมงต่อมาฟ้าก็เปิดโล่งเมฆฝนดำทะมึนที่เคยลอยตัวปกคลุมพื้นที่เริ่มกระจายและก็จางหายไป หยาดน้ำจากฟ้าที่เทลงมาปานเทวดากลั่นแกล้งหลงเหลือเขาให้ได้สัมผัสเพียงละอองพอให้ชื้นเท่านั้น คณะสำรวจเรื่องเหนือธรรมชาติภายใต้การนำทีมของดร.เอกทัศน์และนายทหารนอกราชการฝีมือดีอีก4คนประกอบด้วยจ่ายศจ่านอมหมวดหารและหมวดอดุลนั่งตัวเปียกโชกอยู่ใต้ผ้าใบทหารเสียงบ่นพึมพำว่าพวกตนนั่งทับของสงวนเทวดาเข้าหรืออย่างไรเหตุใดจึงบันดาลห่าฝนให้ทั้งที่ไม่ใช่ฤดูกาลของมัน บางหัวเราะกับคำสบถหยาบคายแต่ตลกร้ายนั้น บางก็เตือนว่าในป่าในเขาแม้จะเป็นเพียงละเมาะป่านอกหมู่บ้านก็ไม่ควรเอ่ยอะไรแบบนั้นออกมามันไม่ดีแล้วคุณชดเล่าคิดว่ายังไง ในฐานะเด็กฝึกงานที่ต่อไปจะต้องทำหน้าที่แทนด็อกเตอร์เอกคิดว่าไอ้ที่จู่ๆฝนก็เทลงมาดังฟ้ารั่วทั้งที่ก่อนหน้านั้นแดดเปรี้ยงจนแทบเดี้ยงเพราะความอบอ้าวมันเกิดจากอะไร หมวดอดุลตั้งกระทุ ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากฝนตกนะครับ คำตอบที่ฟังดูไม่น่าเป็นคำตอบนั้นเป็นอีกครั้งที่เรียกเสียงหัวเราะให้แก่ทุกคนในคณะ อาการโคลงศีรษะประมาณว่าไม่น่าถามมิได้ทำให้ชดรู้สึกอับอายหรือน้อยใจแต่อย่างใด หมดจะไปเอาอะไรกับไอ้ชดมันถ้าอยากได้คำตอบดีๆต้องรอให้มันรวบรวมสติสักปีครึ่งโน่นแล้ว ด็อกเตอร์เอกทัศน์หรือที่ชดเรียกสั้นๆตามสนิทว่าพี่เอกว่าอ้าวพี่งั้นพี่ก็ลองให้เหตุผลดีๆสักข้อสิว่ามันเกิดจากอะไรทั้งที่ก่อนหน้าเราร้อนตับแลบและก็อยู่ดีๆอากาศมันดันเปลี่ยน มันเปลี่ยนแทบจะในทันทีที่เราก้าวเท้าออกจากหมู่บ้านมันเป็นเพราะอะไรล่ะ มันเกิดจากอะไรก็ตามที่อยู่เหนือธรรมชาติโว้ยอาจจะเป็นผีป่าหรืออาถรรพ์อะไรก็ได้ เอ็งจำไว้นะไอ้ชดสำหรับคนที่ทำงานอย่างเรา ข้อสันนิษฐานแรกต่ออะไรก็ตามที่มันผิดแผกไปจากครรลองควรจะเป็น ก็คือเกิดจากสิ่งเร้นลับ ส่วนจะใช่ไม่ใช่ก็ค่อยพิสูจน์ให้รู้แจ้งกันภายหลัง จบการสาธยายของด็อกเตอร์เอกทัศน์เสียงปรบมือระคนเป่าปากพลันละงมไปทั่วพื้นที่มันเป็นคำตอบที่ดีเหตุผลที่เหมาะจนแม้แต่ตัวชดเองซึ่งผู้เป็นผู้ตั้งกระทู้ย้อนถามยังอดชื่นชมไม่ได้ ว่าแต่ด็อกเตอร์เถอะครับผมอยากจะรู้เหตุผล ทั้งที่ยังไงเราก็ต้องเดินทางกันพรุ่งนี้อยู่แล้ว ทำไมถึงต้องถ่อมาพักนอกหมู่บ้านแบบนี้ด้วยซ้ำยังเป็นคนละทิศกับป่าที่เราจะเข้าไปอีกต่างหาก คราวนี้จ่ายศเป็นผู้ถามบ้าง จะเรียกว่าอะไรดีลางสังหรณ์ละมั่งจ่า อะไรบางอย่างในตัวผมบอกว่าคืนนี้เราควรนอนพักกันที่นี่ ไม่แน่นะอาจได้พบเรื่องตื่นเต้นเป็นการเผาหัวก่อนเข้าป่าก็ได้ <laughs> ผีกับยักษ์ละสิลางสังหรณ์ที่ด็อกเตอร์ว่าอย่ามาปวดพวกผมเลยครับ เราทำงานกันมานานผมรู้ใจด็อกเตอร์ดี จ่านอมว่ายิ้มน้อยๆในคณะสำรวจพิลึกกึกกือนี้จ่านอมดูเป็นคนเงียบขรึมและมีเหตุผลที่สุดแล้วสำหรับชด ทุกคนเงียบเสียงสนทนาและมองไปยังศาลไม้เก่าๆซึ่งซ่อนตัวหลบอยู่ในช่องว่างระหว่างตะเคียนคู่ด็อกเตอร์เอกทัศน์เลือกตั้งแคมป์พักห่างจากศาลไม้อันเป็นที่เล่าลือถึงความร้ายกาจเพียงไม่กี่สิบเมตรผู้คนในหมู่บ้านลานกกแห่งนี้เรียกขานอาถรรพ์ที่ว่านั้นด้วยชื่ออันแสนเพราะพริ้ง แม่นางโกสุมทั้งที่ธาตุแท้ของแม่นางโกสุมอะไรนั่นหาได้อ่อนหวานงดงามดังบุปผาแม้แต่น้อยศาลนี้เป็นศาลที่ตั้งขึ้นเพื่อสะกดดวงจิตผีกยักษ์ซึ่งเคยอาละวาดพรากชีวิตผู้คนในหมู่บ้านเมื่อหลายสิบปีก่อน ว่ากันง่ายๆก็คือคุกดีๆนี่เอง นั่นคือที่ทั้งคณะได้รับฟังมาจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านนี้ ชด คุณชด คุณชด ชดสะดุ้งเฮือกหลุดจากภวังค์เคลิ้มเมื่อหมวดอดุลตะเบงเสียงเรียกดังลั่นครับเป็นอะไรไปจ้องศาลนั่นนิ่งเหมือนอยากเข้าไปสิงสู่อยู่เสียเองกลัวหรือไง เปล่าเปล่าเปล่าครับหมวดผมแค่สงสัยนะครับว่าผีกะเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง แล้วผีกะยักษ์หน้าตามันเป็นแบบไหน ทำไมต้องแบ่งชนชั้นวรรณะกันด้วย ผีกะก็ผีกะไปเลยสิ เหมารวมไปเลยเพราะยังไงก็อยู่ในวงวานเดียวกันอยู่แล้ว เงียบ เงียบสนิทความสงสัยที่ชดพลั่งพลูออกมาเล่นเอาคนอื่นๆมองเขาเป็นตาเดียว สำเนียกได้ดังนั้นเจ้าตัวถึงกับใจหายวาบหน้าร้อนเผาคิดว่าตนเองคงเอ่ยปากพูดเรื่องไม่เป็นเรื่องอีกแล้วกระมัง เท่าว่า มันต้องแบบนี้สิวะทำงานเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติก็ต้องรู้จักตั้งข้อสงสัยแบบเหนือธรรมชาติบ้างมันถึงจะคู่ควร ใช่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 ตำแหน่งหัวหน้าหน่วยสำรวจแทนด็อกเตอร์เอกนี่ละคุณค่าที่คุณชดคู่ควร เป็นอีกครั้งที่ทั้งคณะหัวเราะครืน หมวดอดุลช่างเก่งเรื่องสรรหาสับแสงถ้อยแถลงกวนๆดีแท้ชดคิดในใจ เวลาล่วงเข้าสู่ยามค่ำทุกขณะก่อนตะวันสิ้นแสงสักครึ่งชั่วโมงตามที่เข็มนาฬิกาชี้บอกซึ่งไม่ค่อยตรงกับสถานการณ์จริงที่เจอนักทั้งคณะก็พบว่าสิ่งสำคัญที่ไม่ควรลืมกลับไม่มีใครเตรียมมา จะรอให้ถึงพรุ่งนี้ค่อยไปหาซื้อในหมู่บ้านก็ไม่ได้ ต่างว่าทำแบบนั้นทั้งคณะต้องนั่งจับกลุ่มอยู่ท่ามกลางความมืดและเย็นเยือกของยามราตรี หรือไม่ก็ต้องขัดสีไม้แห้งจนกว่าจะเกิดประกายไฟแบบคนยุคหินเพราะสิ่งที่ว่าลืมกันทั่วหน้าทั้งที่ไม่น่าลืมก็คือ ไฟแช็ก ชดอาสาเป็นคนไปซื้อให้แม้เวลาจะบอกว่าเกือบทุ่มเข้าไปแล้วแต่แสงแดดยังรำไรอ้อยอิงเลียยอดไม้ไม่ยอมหุบระยะทางเองก็ใช่จะไกลหลายกิโลเดินไปกลับเผลอๆไม่ทันเมื่อยปลีน่องด้วยซ้ำ อีกอย่างไม่รู้เกิดจากเหตุผลกลใดชดรู้สึกว่าร่างกายต้องการน้ำตาลอย่างหนัก เขานึกอยากลิ้มรสน้ำอัดลมหวานๆเย็นๆซ่าๆให้ชื่นใจสักอึกนั่นเองแม้คนอื่นซึ่งก็คือเหล่าทหารนอกราชการจะเสนอตัวไปแทนเขาเพราะเป็นหน้าที่ชดก็ไม่ยอมแม้บ้านลานกกจะอยู่ห่างไกลตัวจังหวัดอยู่หลายชั่วโมงขับรถ ทว่าสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานตามแบบฉบับหมู่บ้านทั่วไปพึงมีที่นี่เองก็ไม่ขาด ร้านของชำมีให้เลือกซื้อไม่ต่ำกว่า 3-4 ร้าน ชด เลือกเอาร้านที่ใกล้สุดจัดการซื้อของใช้ที่จำเป็นกระดกน้ำอัดลมจนชุ่มฉ่ำหัวใจและไม่ลืมซื้อไปเผื่อคนอื่นๆ การนั่งละเลียดความหวานซ่าเข้าสู่ร่างกายกินเวลาไปนานพอดู ยามนี้ดวงตะวันแผดแสงแดงสดเหลือเพียงครึ่งเดียว นาฬิกาบอกเวลาทุ่มกว่าเข้าไปแล้ว นั่นเองชดจึงเดินทอดน่องกลับไปยังแคมป์พัก ระหว่างทางซึ่งต้องผ่านทุ่งนาและเรือกสวนอยู่ดีๆเกิดมีหญิงสาวนางหนึ่งโผล่พรวดออกมาเล่นเอาชดตกใจแทบสิ้นสติ เขาเร่งก้มเก็บพลางครวญในใจว่า อะไรของผู้หญิงคนนี้กันนะอยู่ดีๆก็โผล่มาทำให้เขาตกใจข้าวของหลุดมือกระจัดกระจายเกลื่อนพื้น ไม่ช่วยเก็บไม่ว่ายังเอาแต่ยืนยิ้มยิงฟันขาวไม่พูดไม่จาแลดูหน้าขนลุก ซ้ำเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็เพิ่มดีกรีความน่าสะพรึงเข้าไปอีก เพราะไม่ว่าจะเป็นเสื้อแขนกระบอกตลอดจนผ้าซิ่น ล้วนเป็นสีดำสนิทตัดกับความขาวกระจ่างจนแทบจะกลายเป็นกระดาษของนางได้ถนัดนักต่างว่าดวงหน้านั้นไม่ได้สวยสดเกินกว่าใครในหมู่บ้านเท่าที่ชดเคยพบ เขาคงหมายใจไปแล้วว่าหญิงสาวนางนี้เป็นผีสางนางไม้ที่ตั้งใจโผล่มาเพื่อหลอกหลอนโดยเฉพาะ และจังหวะที่เขาเดินผ่านหญิงประหลาดซึ่งเอาแต่ยืนยิ้มจ้องเขม็งมองเขานั่นเอง ดวงแข็งนะ แต่คนอื่นๆไม่ใช่ ประหลาดน่ากลัวอะไรของเจ๊แกวะนั่นคือสารพัดคำพูดที่ลั่นในใจของชดเวลานี้ เขาหันขวับไปทันทีเพื่อจะถามว่าพูดอะไรมีปัญหาอะไรกับเขาหรือเปล่า หรือเขาไปทำอะไรให้ไม่พอใจตอนซื้อของในหมู่บ้าน ทว่าชดกลับต้องนิ่งงัน เพราะตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลยนอกจากเขาเพียงผู้เดียว ลมเอื่อยพัดมาต้องผิวกายหอบเอากลิ่นหอมเย็นๆคล้ายน้ำอบไทยให้นาสิกได้รับสัมผัส ชดเกิดอาการขนลุกไปทั้งตัวขาแข็งก้าวไม่ออกจะว่ากลัวก็ไม่ใช่จะว่าไม่กลัวก็พูดได้ไม่เต็มปาก นานเท่าไรไม่ทราบได้ที่ชดยืนนิ่งเดียวดายอยู่เช่นนั้น มารู้ตัวเอาเมื่อถูกตบที่หลังเบาๆเป็นเชิงสะกิดพร้อมกับเสียงบ่นร่ายยาวด้วยอาการหัวเสียและเป็นห่วง ไอเราก็นึกว่าเป็นอะไรไปเห็นหายไปนานสองนาน ที่แท้มายืนถือมือลือทำมิวสิกอยู่ตรงนี้เป็นอะไรไปละไอ้ชดกลัวผีจนไม่กล้าเดินกลับหรือยังไง พี่เอกก็พี่น่ะสิวะเอ็งเห็นเป็นใคร สมบัติเมธินีหรือยังไงวะไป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 คนอื่นเขารอแกจนหมวดหารจะเอาหินกระทบกันก่อไฟแล้วไป ตลอดเวลานับแต่นั้นจนดึกสงัดชดเอาแต่นิ่งเงียบถามคำตอบคำเริ่มรู้สึกถึงพลังงานอะไรบางอย่างที่ไม่สู้ดีนัก บางครั้งมันเด่นชัดจนรู้สึกได้เป็นเหตุให้เหลียวหลังหันซ้ายแลขวาเหมือนถูกมอง บางครั้ง บางเบาจนเห็นเป็นเพียงอาการหวั่นเล็กๆไม่นานก็จางหายไป พี่เอก ผมถามอะไรพี่อย่างสิ ทำไมพี่ถึงมาทำงานแบบนี้ดีกรีระดับพี่ระดับด็อกเตอร์ทำไมไม่ไปหาสอนตามโรงเรียนหรือมหาลัยเล่า จบมาก็เกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แท้ๆ แต่ดันหมกมุ่นอยู่กับเรื่องที่วิทยาศาสตร์เขามองไม่เห็นว่ามีอยู่จริงงมงายผมแล้วไม่เข้าใจพี่เลย ด็อกเตอร์เอกทัศน์นิ่งไปครู่ราวกับจะพิจารณาคำถามไม่ก็ตัวผู้ตั้งกระทู้ให้ถ้วนที ชดเอ็งว่าทุกวันนี้บ้านเรามันเป็นยังไง อะไรคือเป็นยังไงล่ะพี่ผมไม่เข้าใจ ชดถามตามซื่อเพราะประโยคที่ด็อกเตอร์ใช้ตั้งกระทู้นั้นเป็นเพียงห้วงสั้นๆแต่ไม่สามารถจับใจความอะไรได้ เฮ้ย ด็อกเตอร์เอกทัศน์ถอนใจเอ็งว่าบ้านเมืองของเราเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไง แตกต่างจากเมื่อก่อนแตกต่างจากสมัยโบราณไหม แน่สิพี่เดี๋ยวนี้มันยุคโลกาภิวัตน์โลกแห่งการพัฒนาไม่งั้นพวกเราก็คงได้นั่งเกวียนจากกรุงเทพไปไหนต่อไหนแล้วสิพี่นี่ก็ถามแปลกเปล่าเลย ด็อกเตอร์เอกทัศน์ค้านพลางโคลงศีรษะประกอบ ที่เอ็งเห็นมันเป็นแค่เปลือกเท่านั้น ไอ้ที่เอ็งมองว่ามันพัฒนานะ มันก็แค่สิ่งห่อหุ้ม ปกคลุมปิดบังบางอย่างในตัวเราเอาไว้เท่านั้น ก็อะไรล่ะพี่บางอย่างนั้นนะ อย่ามาสัมบัติสำนวนกับผมสิจริงอยู่ ว่าผมเรียนสูงแต่ใบปริญญาไม่ได้รับประกันว่าผมจะไม่โง่นี่นะ <laughs> คืออย่างนี้ มันก็จริงอย่างที่เองว่าและไม่แปลกใจหรอกที่เองจะสงสัยในตัวพี่หรือการกระทำที่มันขัดแย้งกับสิ่งที่พี่เฝ้าอุตส่าห์ร่ำเรียนมาไม่รู้กี่ปี เอ็งฟังไว้นะไอ้ชด ต่อให้โลกเราจะพัฒนาไปไกลสักแค่ไหน ก้าวไปข้างหน้าจนสำรวจดาวทุกดวงในจักรวาลได้ก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่จะอยู่คู่กันตามติดชนิดไม่ห่างหายก็คือความเชื่อ ชดนิ่งฟังไม่ได้ถามหรือคัดค้านใดๆด็อกเตอร์เอกทัศน์เว้นช่วงให้รุ่นน้องตั้งข้อสงสัยพอสมควรแล้วจึงกล่าวต่อ ภูตผีปีศาจเรื่องเร้นลับสิ่งที่มองไม่เห็นอาถรรพ์โน่นนี่นั่นทุกอย่างล้วนเป็นความเชื่อทั้งนั้น ตราบที่คนเรายังนับถือศาสนาไอ้เรื่องพวกนี้มันก็ไม่มีวันหายไปไหน ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้ามีใครสักคนบอกว่าผีไม่มีจริง ผีเป็นเรื่องงมงายเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์เจริญลุดหน้าไปไกลแค่ไหน แต่ในใจลึกๆไอ้คนคนนั้นมันก็ยังคงมีความเชื่อแบบเดียวกันกับที่มันเที่ยวไปค้านไปค่อนแคะว่าคนอื่นงมงายอยู่ดี เถียงไหมล่ะว่ามันไม่กราบไหว้บูชาพระพุทธรูป เถียงไหม ว่ามันไม่ขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้าต่อให้มันเป็นคนที่ไหนนับถือศาสนาอะไร มันก็ทำตัวอย่างที่ว่าคนอื่นเขาก็คืองมงายอยู่ดี อะไรล่ะจะไปรับประกันได้ว่าถ้าขอพรกับเทพองค์นี้แล้วจะสำเร็จ อะไรรับประกันได้ว่าถ้าทำไม่ดีต่อหน้ารูปหล่อแทนพระเจ้าองค์นั้นองค์นี้แล้วก็จะโชคร้าย แล้วอะไรรับประกันได้ละว่าถ้าเราเอาพระพุทธรูปตั้งไว้ที่ปลายเท้ามันจะเป็นบาป มันจะไม่เกิดความเจริญกับชีวิต มีใครเคยเห็นไหมว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่จริง มีใครเคยเห็นไหมว่าพระอัลเลาะห์หรือพระเยซูทรงรับเอาดวงวิญญาณคนตายไปอยู่ด้วย ไม่มี ทุกคนปฏิบัติตามกันมา พ่อแม่พาทำยังไงก็ทำแบบนั้น แต่พอความคิดแตกหน่อเข้าหน่อยกลับไปกล่าวหาว่าความเชื่อของคนอื่นเป็นเรื่องงมงายมันใช่หรือวะ มันไม่ใช่ แล้วยังไงต่อพี่ เรื่องผีสางก็แบบเดียวกัน ไอ้พวกที่บอกว่าไม่มีนะพิสูจน์ได้ไหมว่าความคิดของมันถูก แล้วพวกที่เถียงหัวชนฝาว่ามีล่ะพิสูจน์ได้ไหมว่าตัวเองถูก สุดท้ายก็เถียงกันไปเถียงกันมาไม่รู้จบกลายเป็นปัญหาโลกแตกเพราะแบบนั้นไงหน่วยงานของเราจึงถูกตั้งขึ้นจุดประสงค์แบบตรงประเด็นก็คือพิสูจน์กันไปให้เห็นจะๆเห็นตรงๆไปเลยว่าความเชื่อเรื่องนั้นเรื่องนี้นะมันเป็นจริงไหมแค่นี้เอง นั่นทำให้ชดเข้าใจบทบาทของหน่วยงานมากขึ้นและรู้ซึ้งถึงแก่นแล้วว่าเหตุใดผู้ที่เรียนจบระดับด็อกเตอร์สาขาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และสังคมโดยตรง กลับเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแกนหลักของหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติเช่นนี้ พี่ขอร้องเอ็งสักอย่างนะชด ในเมื่อเลือกเอ็งที่จะมายืนอยู่จุดนี้แล้วก็อย่าทำอะไรแบบครึ่งครึ่งกลางกลาง อย่าท้อเดินหน้าให้เต็มที่เรื่องไหนพิสูจน์ได้ว่าจริงก็เอาหลักฐานฟาดแสกหน้าพวกมันที่ค้านให้หงายท้องไปเลยส่วนเรื่องไหนที่พิสูจน์แล้วว่ามันไม่จริงก็ต้องงัดและเปลี่ยนความเชื่อนั้นๆให้ได้ เพราะที่ใดก็ตามที่เกิดความเชื่อแบบผิดๆที่นั่นย่อมถึงการล่มสลายไม่ช้าก็เร็วเอ็งเชื่อพี่สินี่แหละหน้าที่ของพี่หน้าที่ของเอ็งในอนาคต ครับพี่ผมเข้าใจแล้วชดตอบตามจริง วาทกรรมของด็อกเตอร์เอกทัศน์จบลงเพียงเท่านั้นทุกคนแยกย้ายกันเข้านอนเพื่อเก็บแรงไว้สำหรับเดินทางในวันรุ่งขึ้น ชดเอนหลังหนุนเป้สนามได้ไม่นานก็เข้าสู่ห้วงนิทราตามวิสัยคนนอนเร็วตื่นเร็ว กระทั่งรู้สึกถึงไอเย็นที่จะเยือกจนผ้าผวยเอาไม่อยู่ ชดผงกศีรษะขึ้นเพราะข้างกายได้ยินเสียงครางฮือฮือคลึกคลอกปานคนสำลักอากาศของด็อกเตอร์เอกทัศน์ ฟังดูแล้วน้ำเสียงของเขาราวกับกำลังทรมานอย่างแสนสาหัสและในจังหวะนั้นสิ่งที่ชดเห็นก็เล่นเอาของเหลวทะลักไหลชนิดกลั้นไม่อยู่บนตัวของด็อกเตอร์เอกทัศน์มีใครคนหนึ่งนั่งยองๆทับไว้เส้นผมสยายลงมาจนระใบหน้าของด็อกเตอร์รุ่นพี่เจ้าตัวเองพยายามดิ้นรนสุดกำลังแต่ไม่เป็นผล เสียงครางอาการดิ้นคลุกคลักไม่ทำให้ใครอื่นนอกจากชดรู้สึกได้ขนาดจ่ายศผู้รับหน้าที่อยู่ยามซึ่งนั่งหันหลังให้ห่างไม่เกิน 4-5 เมตรหรืออีกฟากหมวดน้อมและหมวดอดุลที่นอนติดกับด็อกเตอร์เอกทัศน์ก็ยังไม่รู้ นี่มันอะไรกัน แล้วคนที่นั่งทับร่างด็อกเตอร์เอกทัศน์นั่นล่ะเป็นใคร พี่เอกทันทีที่ชดทักบุคคลปริศนาที่นั่งทับร่างด็อกเตอร์เอกทัศน์หันขวับมามองจนเขาสะดุ้ง ไม่ใช่ใครผู้หญิงประหลาดซึ่งอยู่ๆก็โผล่มาและหายไปเมื่อตอนเย็นนั่นเอง นางกำลังทำในสิ่งที่ไม่มีมนุษย์คนใดในโลกทำได้สยะยิ้มจนริมฝีปากยกขึ้นจวนเจียนจะถึงโหนกแก้มลิ้นสีม่วงคล้ำยาวเลื้อยปานอสรพิษและแยงเข้าไปในปากด็อกเตอร์เอกทัศน์จนเจ้าตัวตาเหลือกลานไม่นานหลังจากชดตื่นขึ้นมาเห็นเหตุการณ์ด็อกเตอร์เอกทัศน์ก็นิ่งไป เขาตายในคืนนั้น ตายโดยไม่มีใครรู้พร้อมๆกับผู้หญิงประหลาดน่ากลัวนั่นค่อยๆเลือนหายไปกับอากาศธาตุ พี่เอก ชดผวาร้องลั่นสะดุ้งตื่นจากนิทราและความฝันที่พาย้อนให้เห็นอดีตอันเจ็บปวดทว่าเขากลับต้องขนลุกเพราะรอบกายไม่มีใครอื่นในคณะนอกจากด็อกเตอร์เอกทัศน์รุ่นพี่ที่ตายจากกันไปนานหลายปีแล้ว เอะอะโวยวายไม่เคยเปลี่ยนเลยนะไอ้ชด แล้วนั่นอะไรทำไมตีหน้าแบบนั้น นี่เอ็งยังกลัวผีอยู่หรือ ชดไม่ตอบเหลียวมองไปรอบทิศเพื่อหาคนอื่นๆระหว่างนั้นสมองก็สั่งการให้ตนเองตื่นเสีย นี่เป็นเพียงความฝันฝันซ้อนฝันก็เท่านั้น ทำไมถึงกลายเป็นเด็กมารยาททรามแบบนี้เล่า พี่หรืออุตส่าห์มาหาดันกลัวแล้วก็จะหนีท่าเดียว มามีอะไรกับผมแล้วพี่เอกป่านนี้แล้วพี่ยังไม่ไปผุดไปเกิดอีกหรืออ้าวไอ้นี่พูดจากวนบาทาเดี๋ยวพ่อหักคอแล้วพาไปอยู่ด้วยกันเลยสิดีไหม ที่มานี่ไม่ได้มาหลอกโว้ยแค่จะมาเตือน อันตรายที่หลายกาจกว่ากำลังจะมาเยือนถึงตีนนอนเองแล้ว และคราวนี้มันก็จะเอาให้หนักจัดเต็มที่กะให้ตายกันเกลี้ยง ระวังตัวไว้ให้ดี ตั้งสติให้มั่นอย่าประมาทโดยเด็ดขาดสักวินาทีเดียวก็ได้อย่าเผลอไผล อะไรพี่อะไรที่ว่ากำลังจะมา คุปติรากสดของพรานแดงน่ะหรือ นั่นมันสิ่งสุดท้ายที่เองจะเจอถ้ารอดไปได้ แต่ ที่กำลังจะมานี่หนักหนาไม่แพ้กัน พี่มาบอกเองเท่านี้ล่ะ แค่ไม่อยากให้เองพบจุดจบแบบเดียวกับพี่ตายเพราะความประมาทของตัวเอง ไม่ใช่วันนั้นพี่ไม่ได้ประมาทอะไรเลยอีผีนั่นมันทำร้ายพี่โดยที่พี่ไม่รู้ตัว เปล่าเลยไอ้ชด พี่รู้ตัวทุกอย่างพี่รู้ว่ามันอยู่ที่นั่นและจ้องเล่นงานเราคนใดคนหนึ่ง พี่รู้ว่าเย็นนั้นเอ็งพบกับมันมาก่อนแล้ว พี่รู้ว่าตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรที่ไหนยังไงมันคอยสอดส่องหาโอกาสพลากลมหายใจเราทุกขณะ พี่รู้ว่าวันนั้นมันทำอะไรใครไม่ได้นอกจากพี่คนเดียว ถ้าอย่างนั้นทำไมพี่ไม่ป้องกัน ทำไมพี่ไม่จัดการมันก่อนที่มันจะจัดการพี่ล่ะครับพี่เอก เพราะพี่อยากลองด็อกเตอร์เอกทัศน์ตอบน้ำเสียงเขาฟังดูเศร้าหมองลงจนรู้สึกได้ พี่อยากรู้ว่าถ้าเผชิญหน้ากันจริงๆ ผีกะผีบ้าอะไรนั่นมันจะทำอะไรพี่ได้และพี่จะเอาชนะมันได้ไหม สุดท้ายก็อย่างที่เองเห็น พี่พลาดพี่ประมาทพี่ประเมินตัวเองสูงเกินไป บังเกิดความเงียบไปชั่วอึดใจกระทั่งด็อกเตอร์เอกทัศน์ย้ำประโยคเดิมเพื่อเตือนสติรุ่นน้อง จำเอาไว้นะ อย่าได้ประมาทโดยเด็ดขาด อย่าได้ประมาทนะไอ้ชด พูดจบร่างของด็อกเตอร์เอกทัศน์ก็ค่อยๆเลือนหายไป ชดสะดุ้งตื่นอีกครั้งและพบว่าตนเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ทุกคนในคณะมองเขาเป็นตาเดียว แสงแดดแผดแดงเรื่อบอกเวลาย่ำค่ำ นี่เขานอนไปนานแค่ไหนทำไมไม่มีใครปลุก ฝันร้ายหรือคุณชด พรานแดงถามแสดงความเป็นห่วงด้วยความจริงใจ ก็ไม่เชิงครับแค่สหายเก่าเข้ามาเตือน เตือนเรื่องอะไร พรานแดงตั้งกระทู้ถามอีกชดแลสบตากับพรานชลาใจกล้าบ้าบินจากนั้นแล้วก็เหลียวสบตากับทุกคนในคณะบอกเสียงหนักแน่น เขามาเตือนว่าสิ่งที่อันตรายกว่าพวกปีศาจที่เราเจอเมื่อกลางวัน กำลังจะมาให้ตั้งสติอย่าประมาทเท่านี้แหละครับ แทนที่จะเห็นอาการตื่นตกใจจากคนอื่นๆกลับกลายเป็นว่าทุกคนนิ่งเฉยราวกับสิ่งที่ชดบอกมันเป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แล้ว นั่นเองชดจึงเพิ่งสำเนียกได้เป็นเขาเองที่ตระหนกเกินไปจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาทุกคนคงเตรียมพร้อมอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องนั้น ชด ฉันอยู่กับแกมานาน ฉันรู้ว่าที่แกพูดมานั่นน่ะไม่ใช่ทั้งหมด สีหน้าแกมันฟ้องชัดเจนเลยว่า ยังมีเรื่องไม่สบายใจซุกซ่อนอยู่ เล่าออกมาเถอะเล่าออกมาให้หมดฉัน ไม่ ชดครางเครือตั้งท่าจะปฏิเสธทว่าสักกับโพล่งสวนขึ้นก่อนก็อย่างที่ฉันบอกแก ฉันหรือคนอื่นๆอยู่กับแกกินนอนกับแกทำงานกับแกมานานมีหรือพวกฉันจะไม่รู้ว่าตอนนี้แกกำลังกลุ้มใจพวกฉันน่ะรู้ใจแกกว่าใครหน้าไหนทั้งนั้นอย่าลืมสิวะเหมือนกัน เหมือนกันไม่มีผิดกับเหตุการณ์ครั้งนั้นเหมือนกันกับตอนที่จะนอมบอกเป็นในๆว่า รู้เรื่องทุกอย่างที่ดร.เอกทัศน์ปิดบังไว้แต่เขาจะไม่ทำพลาดเขาจะไม่ปกปิดเรื่องใดๆแก่สหายที่พร้อมจะปกป้องเขาจนทุกอย่างล้มคลืนวินาศสันตโร นั่นเองชดจึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวเมื่อครั้งอดีตที่ปกปิดเอาไว้ให้ทุกคนฟัง เมื่อได้ระบายเรื่องที่มันติดค้างอยู่ในใจออกมาจนหมดสิ้นชดไร้ซึ่งความกังวลใดๆที่โผล่มารบกวนจิตใจอีกจากนี้ นับแต่วินาทีนี้ต่อให้สิ่งที่ต้องเผชิญหน้าจะเป็นเทพเทวาจากสวรรค์ชั้นฟ้าเขาก็พร้อมลุย และยังยึดมั่นในเจตจำนงเดิมเขาจะต้องเห็นกับตาว่าวัชระของพระอินทร์นั้นมีอยู่จริงเพียงแค่ได้เห็นเพียงแค่ได้รู้เท่านั้นที่เขาต้องการ เขาไม่คิดจะครอบครองมันแต่อย่างใด เอาละเอาละในเมื่อคลายปมทางใจกันเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องเติมแรงอย่าให้ท้องว่างกินให้เต็มที่มีเวลาก็นอนให้เต็มอิ่มเมื่อภัยมาเราจะได้สู้กลับแบบเต็มเหนียวเหมือนกัน ผู้ใหญ่ก้อนว่าพร้อมกับกลิ่นเนื้อย่างหอมฉุยโชยมาแตะจมูก สิ่งที่น่าประหลาดใจมากกว่าเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติใดๆก็คือ วิธีการที่ทั้งพรานแดงและผู้ใหญ่ก้อนปรุงอาหารแปลสภาพจากเนื้อธรรมดาธรรมดาให้มันมีรสโอชาอร่อยลิ้นได้นั่นเอง โปรดติดตามตอนต่อไป